สวัสดีครับ วันนี้เชฟแม็กลูกจี้ส่วนจะมา เพาะเมล็ดบัวจิ๋วนะครับผม นี่คือจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเมล็ดบัวจิ๋วนะครับผม นี่ครับ จะเป็นลูกดำๆแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรหรือครีมนะครับผมตัดด้านบนตรงนี้แบบนี้นะครับผม มันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยตัดด้านบน นะครับผม
ตัดปลาย เมล็ดก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อืม อันนี้คือคละสี ไม่ทราบว่าเป็นสีอะไร อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู อันนี้ออกเหลืองเขียวนิดหน่อย ก่อนจะปลูกเราต้องตัดปลายก่อน เพื่อให้รากออกมา
แล้วก็ทำการเทน้ำแบบนี้นะครับผม แบบนี้ แล้วก็ทำการแช่เขาจนกว่าจะงอกนะครับผม เดี๋ยวอีกสามวันเราจะมาดูกันอีกรอบนะครับผม หลังจากที่เราเทน้ำไว้หมดแล้วนะครับผม